จากเรื่องราวของบอกข่าวเล่าแจ้งทีนี้เราไปดูเรื่องราวของข่าวเด่น เช้าวันนี้ของจังหวัดอุบลราชธานีครับจากข่าวดีตอนนี้กลายเป็นข่าวไม่สู้ดีนักของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับไม่สู้ดีนักครับเราไปดูกันจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะครับ ซึ่งก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับ การดูดทรายนะฮะการดูดทรายในลำน้ำมูลลำน้ำชีซึ่งที่ผ่านมานี้ ลำน้ำมูลบางพื้นที่นะครับก็ มีปัญหาว่าชายฝั่งโยดครับผมอย่างเช่นกรณีที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับเมื่อปี 62 คงจำได้นะครับปรากฏว่าตลิ่งนะครับของแม่น้ำมูลฝั่งวัดท่ากกแห่นี่ครับโยดเพราะว่ามีคนไปดูดทรายและทำให้ ทรายนี้หายไปเป็นตลิ่งลึกทีนี้ครับทีนี้พอน้ำกัดเซาะก็เลยทำให้ตลิ่งนี้โยดตามไปด้วยครับนะฮะ ไม่เพียงแค่ลำน้ำมูลครับตอนนี้ลำน้ำชีเพราะว่ามีการก่อสร้างเยอะนะครับความต้องการใช้ทรายก็มากครับ ก็เลยทำให้เอกชนนี้ครับเขาต้องมีการดูดทรายแต่ว่าก็จะต้องมีการสัมปทานนะครับต้องมีการขออนุญาตแต่ปัญหาก็คือว่าบางทีเราก็เอกชนเข้าไปดูดทรายนอกพื้นที่อนุญาตทีนี้ครับก็เลยทำให้สิ่งแวดล้อมนี้เสียหายตามไปด้วยครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับรายงานอย่างนี้ครับพี่น้องครับบอกว่านะครับ ชาวตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีรวมตัวกันตั้งกลุ่มอนุรักษ์ร้องเรียนเอกชน3รายครับรุมดูดทรายนะครับในลำน้ำชีทำตลิ่งเสียหายเป็นแนวยาวหลายจุดกุฏิพระถนนที่นาพังเผยร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดแล้วก็ปรากฏว่าเสยเตยเวยครับเงียบนะฮะ ไม่เป็นผลครับ โดยทางด้านผู้ประกอบการอ้างว่าขออนุญาตและก็ทำประชาคมหมู่บ้านถูกต้องเหมือนกันครับถูกต้องแล้วครับประมาณนี้ครับกลุ่มอนุรักษ์ยันทำประชาคมไม่โปร่งใส เวลาทำประชาคมเขาก็จะมีการเชิญเฉพาะคนที่เห็นด้วยเนี่ยครับมาร่วมทำประชาคมส่วนคนไหนที่รู้ว่าไม่เห็นด้วยก็ไม่เชิญมานี่คือวิธีแนวทางของการทำประชาพิจารณ์หรือว่าทำประชาคมเทคนิคเขาเป็นอย่างนี้ครับเชิญเฉพาะผู้ที่เห็นด้วยหรือว่าพวกของตัวเองมารับฟังพวกไหนไม่เห็นด้วยก็ไม่เชิญครับ ก็เลยมีการเรียกร้องให้ทำประชาคมใหม่ทั้งตำบลครับและก็ให้จังหวัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบผลกระทบด้วยนะครับ โดยทางด้านนายธนพงษ์ชูเนตรอายุ 74 ปีนะครับเป็นอดีตข้าราชการครูชาวบ้านท่าไหในฐานะที่เป็นที่ปรึกษากลุ่มอนุรักษ์หาดทรายลำน้ำชีเพื่อชาวตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีก็เปิดเผยกับทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์บอกว่ากลุ่มอนุรักษ์หาดทรายลำน้ำชีครับเกิดจากการรวมตัวกันของชาวบ้านที่ต้องการอนุรักษ์หาดทรายในตำบลท่าไหเอาไว้ครับทั้งนี้เนื่องจากว่ามีบริษัทและก็ห้างหุ้นส่วนจำกัด ภาคเอกชนนี้3รายด้วยกันคุณนพรในจังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดศรีสะเกษเข้ามาทำการทำธุรกิจดูดทรายในลำน้ำชีบริเวณหาดกุดฟ้าหมู่ที่ 12 เพื่อเอาทรายไปใช้ในการก่อสร้างครับเริ่มตั้งแต่นู่นเดือนมิถุนายน 2564 เป็นต้นมาซึ่งการดูดทรายในน้ำนะครับทำให้เกิดผลกระทบทำให้ตลิ่งทรุดนี่คุณนพพรก็รับรู้เป็นอย่างดีปี 62 นี่เห็นได้ชัดเจนนะครับที่ตลิ่งวัดท่ากงแห่นี่ครับทรุดลงมานี่ครับนะฮะภาษาอีสานบ้านเฮาเรียกว่าโยดนี่ครับนี่เรียกว่าโยดลงมานี่ครับ แล้วก็ทำให้ โยดลงมานี่เป็นแนวยาวประมาณ2 กิโลเมตรครับและก็ทำให้กุฏิพระวัดป่าเสาทุงนะครับที่ตั้งอยู่ลำน้ำชีนี้เสียหายตามไปด้วยครับนี่ผลกระทบนะครับนอกจากนี้นะครับยังทำให้เส้นทางลำเลียงลำน้ำชีที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาและก็ที่นาของชาวบ้านหลายรายริมน้ำชีพังเสียหายไปด้วยคุณนพพรพูดและก็ปาดน้ำตาไปด้วยด้วยความสงสารชาวบ้านครับ โดยที่ผ่านมานี้เอกชนที่ดูดทรายครับได้มาชดเชยค่าเสียหายให้แก่ชาวบ้านเป็นเงินรายละ 5,000 บาทแต่ชาวบ้านก็กลัวว่าการที่นาพังทลายลงน้ำเสียหายอีกเงินชดเชยเพียงแค่ 5,000 ไม่คุ้มกับที่นาที่เสียไปครับ ทางด้านที่ปรึกษาของกลุ่มอนุรักษ์ก็บอกว่าหาดทรายลำน้ำชีในตำบลท่าไหเมื่อถึงวันสงกรานต์แต่ละปีชาวบ้านจะจัดงานก่อเจดีย์ทรายและก็นิมนต์พระมาฉันเพลที่ริมหาดทรายครับเป็นประเพณีที่ชาวบ้านสืบทอดกันมายาวนานนะครับผมเห็นประเพณีมาตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันนี้คุณพรนะฮะผมนี่อายุ 74 ปีแล้วนะครับลองคิดดูว่าเดี๋ยวไปดูภาพที่ริมตลิ่งโยดนะฮะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนี่ฮะอันนี้เป็นภาพริมตลิ่งโยดครับถนนที่สัญจรไปมาก็เสียหายครับนะฮะ นี่ฮะโยดเป็นระยะระยะไปนะฮะ นี่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ โดยทางด้านที่ปรึกษาเองก็ย้ำนะฮะจึงอยากจะอนุรักษ์หาดทรายและก็ประเพณีนี้เอาไว้ให้แก่ลูกหลานคุณนพรผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะแต่ก็ทำเพื่อลูกหลานชาวบ้านท่าไหนี่เนี่ยอำเภอเขื่องในนี่แหละนะครับถ้าเผื่อเราไม่ปกปักรักษาปกป้องเอาไว้แล้วใครจะดูแลนะครับหาดทรายจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตในอนางอนะครับ ซึ่งหาดทรายเองก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวบ้านด้วยคุณนพรแต่หากจะมีการดูดทรายต่อไปเรื่อยๆนะครับหาดทรายก็จะพังเสียหายชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบด้วยโดยเฉพาะคนที่ทำนาและก็คนที่หาปลาในลำน้ำชีพวกเราจะมีการตั้งกลุ่มอนุรักษ์นะฮะขึ้นมาครับนี่ฮะ ทีนี้ที่ปรึกษาเองก็หยุดหอบเล็กน้อยเพราะว่าอายุมากแล้ว74 ปีแล้วนะครับถ้าเผื่อพูดยาวเหมือนคุณนพรนี่ซึ่งอายุยังน้อยอยู่หน้าตาก็ยังแจ่มใสนี่ครับก็คงไม่ได้ก็ขอเวลาหยุดพักหายใจเล็กน้อยว่าจังสันครับ ว่าแล้วบอกว่าแม่น้ำชีนี้มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดชัยภูมิไหลผ่านจังหวัดต่างๆและก็ผ่านอำเภอเขื่องในไปบรรจบกับแม่น้ำมูลที่อำเภอวารินชำราบช่วงที่ น้ำชีไหลผ่านตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในนี่จะไหลผ่านทั้งหมด8หมู่บ้านนะคุณนพรนะก็ไหลผ่านหมู่ที่5หมู่ที่8หมู่ที่9หมู่ที่3หมู่ที่11หมู่ที่2หมู่ที่1และก็หมู่ที่12นะครับขาดเพียงแค่หมู่7-Eleven ครับก็คือหมู่ที่11โอ้มี11ด้วยนะฮะ ขาดเพียงแค่หมู่7ครับ มีความยาวนี่เกือบ20กิโลเมตรเลยนะ ขณะนี้มีเอกชน3รายคุณนพร มาทำธุรกิจดูดทรายในลำน้ำชีบริเวณหาดกุดฟ้าหมู่ที่12ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในช่วงปีแรกๆในชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเรื่องของผลกระทบยังส่องไม่ซอดครับถึงแม้ว่าจะมีคนเตือนแล้วแต่ว่าชาวบ้านยังไม่ส่องซอดนะครับพอไปมีคนที่ส่องซอดไปเตือนก็หาว่าเผือกทีนี้ครับเรื่องของเขานะครับแม่มันจะอะไรกันนักหนาครับมาถึงวันนี้ปรากฏว่าเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วครับ เมื่อมีการทำประชาคมหมู่บ้านชาวบ้านจึงลงมติเห็นชอบให้เอกชนมาดูดทรายเพราะว่าส่องไม่ซอดคุณพรเพราะไม่คิดว่ามันจะมีผลกระทบเกิดขึ้นมากมายขนาดนี้ครับและคิดว่าจะทำให้อบต.มีรายได้จากการอนุญาตดูดทรายเพื่อเอามาพัฒนาตำบลเมื่อกลุ่มอนุรักษ์เริ่มคัดค้านอบต.ท่าไหจึงจัดให้มีการทำประชามติทั้งตำบลเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมามีชาวบ้านประมาณ 1,000 คนส่วนใหญ่ที่นี้ครับปรากฏว่าพลิกทีนี้ครับกลับหน้ามือเป็นหลังมือจากที่เห็นชอบตอนนี้ไม่เห็นชอบทีนี้ครับเพราะว่าเห็นผลกระทบแล้วส่องซอดแล้วเหมือนกันครับ ไม่เห็นด้วยที่จะอนุญาตให้ดูดทรายเพราะว่าเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วแต่ก็มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นระหว่างผู้ที่สนับสนุนและก็ผู้ที่คัดค้านสังคมไทยเรานี่เป็นสังคมแบบเรียกว่าต้องมีความเห็นต่างนะครับเพราะว่าเป็นเมืองนักปราชญ์นะครับเมืองนักปราชญ์ก็มีความเห็นแตกต่างกันทั้งคนที่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็เลยเกิดการวุ่นวายขึ้นครับกว่าจะทำประชามติยุติได้ในวันนั้นนะครับโอ้โหแทบรากเลือดละคุณนพรนะครับดีนะไม่เกิดสงครามกีฬาสีเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อปี 5758 เหมือนกันครับ ที่เกิดอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะครับ คุณธนพงษ์ที่ปรึกษาบอกว่าหลังจากนั้นกลุ่มอนุรักษ์จึงได้ไปร้องเรียนต่อหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในจังหวัดอุบลราชธานี ก็ไล่ไปตั้งแต่ที่ดินจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดกรมเจ้าท่าผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งร้องเรียนไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรโดยมีผู้แทนจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและก็คณะกรรมการที่ดินเดินทางมาดูข้อเท็จจริงในช่วงเดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคุณนพร จนล่าสุดนะฮะจนล่าสุดเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ทางด้านกลุ่มอนุรักษ์ครับทางด้านกลุ่มอนุรักษ์นะครับ ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีก็แปลกนะฮะว่าทำไมไม่ไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับอันนี้เป็นที่น่าแปลกใจครับเพราะว่าถ้าเผื่อร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมนี่ท่าน วิรุธวิชัยบุญท่านรองผู้ว่านี่จะต้องกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดต้องไปดูแลอย่างแน่นอนครับ นะฮะไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนต่อการต่อใบอนุญาตดูดทรายให้เอกชน3รายที่เพิ่งหมดไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ครับ หน่วยงานในจังหวัดอุบลราชธานีต่างก็อ้างว่าอบต.ท่าไหและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดอุบลในจังหวัดอนุญาตดูดทรายถูกต้องแล้วเพราะว่ามีการทำประชามติไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากลุ่มอนุรักษ์จึงขอเรียกร้องให้มีการทำประชามติเพื่อลงมติใหม่ทั้งตำบลเพราะว่าที่ผ่านมามีการทำประชาคมเพียงแค่ไม่กี่หมู่บ้านและก็ทำประชาคมแบบรวบรัดนะครับอย่างที่คุณนุพรกล่าวไปนะครับบางหมู่บ้านก็ประกาศทางเสียงตามสายตอนเช้าวันนั้นและให้ชาวบ้านมาประชุมเลยบางหมู่บ้านมีการแจกเงินนะครับมีการแจกที่สภาก็มีการแจกกล้วยนะครับแต่ว่าที่ ประชาคมแห่งนี้มีการแจกเงินหัวละ200 บาทถึง500 บาทเพื่อให้ชาวบ้านช่วยสนับสนุนครับจึงขอเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้และก็ขอให้ทางจังหวัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายจากการดูดทรายที่เกิดขึ้นนี่ที่ปรึกษากลุ่มอนุรักษ์หาดทรายลำน้ำชีกล่าวในตอนท้ายครับว่าไปแล้วก็หยุดหอบเล็กน้อยเพราะว่าอายุมากแล้วนะครับอายุ74 ปีแล้วนะครับนี่กลุ่มนี้เขาก็ออกมาเรียกร้องเนี่ยเป็นการตื่นตัวนะฮะเป็นการตื่นตัวของชุมชนนะครับนะฮะเขาก็ออกมาเรียกร้องกันนะครับ แล้วก็ชูมือนะฮะชูกำปั้นสู้ๆนะฮะสู้เข้าไป อย่าได้ถอยมวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่นะครับ ทางนี้ตำบลท่าไหนี้อยู่ห่างจากตัวจังหวัดตามเส้นทางอุบลราชธานียโสธรนะครับประมาณ38 กิโลเมตรครับมี13หมู่บ้านประมาณ 1,800 ครอบครัวประชากรรวมและก็กว่า 9,000 คนครับส่วนใหญ่ก็มีอาชีพทำนารับจ้างทั่วไปจับปลาในลำน้ำชีและก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมเข้าไปขับแท็กซี่ในกรุงเทพมหานครครับ ถ้าเผื่อหมู่บ้านในอีสานบ้านเรานี่ก็จะเป็นคุ้มนะคุ้มอย่างเช่นอำเภอวังสะพุงนี่ขึ้นชื่อมากคือขายลอตเตอรี่ครับ และก็บางหมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมากในการขอทานนะครับและก็บางหมู่บ้านก็ขึ้นชื่อมากในการที่ปลอมตัวเป็นพระภิกษุนะฮะ ไปบิณฑบาตครับบางหมู่บ้านก็ ไปขับแท็กซี่ครับขับแท็กซี่นี่ไปจากอีสานเยอะนะเวลาที่ท่านขึ้นแท็กซี่อยู่ที่กรุงเทพนะครับตีซะว่าประมาณ 90% ครับนะฮะ 90% นี้ไปจากนะครับ ภาคอีสานบ้านเฮาครับจะบอกว่าคนอีสานขี้เกียจนี่บอกไม่ได้เลยนะเพราะว่าไปไหนๆนี่ก็เจอแต่คนอีสานครับ เด็กปั๊มก็อีสานนะครับสาวโรงงานก็อีสานแม่ครัวแม่บ้านก็อีสานนะฮะแม้แต่ทางด้านตังเกเองก็อีสานคนเล่นงิ้วในเยาวราชก็อีสานนะครับ พนักงานโรงแรมนี่ก็อีสานครับพูดง่ายว่าอีสานเราตอนนี้ยึดประเทศไทยไปทั้งประเทศแล้วตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่นายกรัฐมนตรีที่เรายังให้ความเมตตาปราณีอยู่ยังไม่มายึดเป็นของคนอีสานครับเขาว่าจังสันได้พี่น้องนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องข่าวเด่นเช้านี้ของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ไปถึงในส่วนของทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิส 1997 ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับและก็ขณะเดียวกันเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ไม่พอยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ไม่พอครับล่าสุดนี้อุบลสวิตเพิ่มการให้บริการเกรงว่าจะไม่รวยมากพอนะครับเสียแจ้นะครับ เป็นตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส 1997 บริการทุกวัน 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นนะครับแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนเปิดบริการแล้วครับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับและที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางด้านท่านผอ.อุดรนะครับและก็ทางด้านคุณกัลยาด้วยนะครับเข้ามาทักทายครับไปได้เลยนะครับที่ทางด้านอุบลเซอร์วิส One Stop Service ครับรถมาควรมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้นะครับพอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งคุณพรเอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิส 1997 โทรสอบถามครับ 062 201 5510 ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้านะครับ และก็ขณะเดียวกันช่างเขาเองเขาก็จะรู้ว่าสายตาของท่านสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วจะสบายตาคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่า ประสบการณ์ของช่างบอกได้ครับตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปโคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้รวมทั้งชนิดของเลนเป็นเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive นะครับสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจที่อุบลการแว่นอยู่เยื้องกับโรงรับจำนำเทศบาลนครอุบลราชธานีถนนเขื่อนธานีครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครเป็นผู้สูงวัยมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับสมทวินอ้างกี้ตราต้นโพครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับ นะฮะหยอดใส่น้ำนี่เดี๋ยวผมเคยไปที่เขาค้อนะฮะมีการป่วนท้องปั่นป่วนท้องหยอดใส่น้ำอุ่นแล้วก็ ดื่มครับแม่อาการดีขึ้นครับวิงเวียนศีรษะก็หยอดใส่ภาชนะแล้วก็สูดดมเป็นระยะระยะไปนะครับช่วยได้ครับซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลฝั่งวารินก็ร้านรุ่งทวี5แยกวารินครับของแท้จากตราดต้องทีมงานของ Clean Radio นะครับถ้าเผื่อต้องการสั่งซื้อปริมาณมากก็ 0903701013 ครับ